こんにちはสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฮิมาวาริ ฮิมา น้องฮิมาวาริค่ะ
จะมาเล่า
จะมาเล่า
ที่ไปโรงเรียน
ที่ไปโรงเรียนญี่ปุ่น
อนุบาลญี่ปุ่นค่ะ
อนุบาลญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะ อ่ะพอพอเดินเข้าห้องแล้วทำยังไงบ้างคะ
おはよう先生。
อ่ะเซนเซแล้วเซนเซพูดว่ายังไงคะ
おはようひまわりちゃん。
แล้วยังไงคะ
แล้วก็
อืม
おしっこいらっしゃい。はい。
อืมอืมโอเค อ่ะแล้วยังไงอีกคะ แล้วพอเข้าห้องแล้วล้างมือเสร็จแล้ว
แล้วก็อิจินีสร้างแอลกอฮอล์
อือฮึ
อิจินีสร้าง แล้วเช็ดมือ แล้วแล้วเข้าห้องได้
ค่ะพอเข้าห้องเสร็จทำยังไงคะ
นั่งที่ตัวเอง
ค่ะแล้วยังไงต่อ
อืม
ร้องร้องเพลงไหมคะ
ร้องเพลงค่ะ
อ่ะร้องเพลงอะไร
เซเซโอไฮโอมินาไซโอไฮโอฮานานาจิจิโตนาจิตา โอไฮโอโอไฮโอ
แล้วยังไงอีกคะ
แล้ว แล้วก็ ร้องเพลงอย่างหนึ่ง
ร้องเพลงอะไรคะร้องให้ฟังหน่อย
ปี
อืมอืม
กีปป เดชะ
อ๋อ อ่ะแล้วเราทำอะไรอีกคะ
นาริวาตุโอจิตา โอจิตาโอจิตา คือมา โอจิตา โอจิตา ทำอิจิกะปัม แล้วก็ เล่นเล่นของเล่นที่มามินอน
อ๋ออ่ะแล้วเวลาไปกินข้าวล่ะคะ ทำอะไรบ้างคะ
เอาช้อนแล้วก็เอาน้ำค่ะ
แล้วยังไงอีก
แล้วก็กินข้าวซอส
แล้วคุณครูพูด
โอนิกิริแล้วค่ะ
อ่ะแล้วคุณครูพูดอะไรบ้างก่อนกินข้าว
โอวาเซนะ โอชิโซซามาจิสตะ โอโตโคโนโกคุราไซ 女の子ください。
แล้วจากนั้นแล้วผู้ชาย แล้วแล้ว แล้วผู้ชายเสร็จแล้วผู้หญิงเสร็จ ก็ไปเข้าห้อง โอชิโกะแล้วแล้วน้ำมืออีก
อืม
อีก แล้วเข้าห้องได้
อ่ะแล้วแล้ว
แล้วไปเล่นทราย
เอาเอาแล้วทำ
เล่นทรายเมื่อเช้า
อืมแล้วทำยังไงนะ ที่จะเอาข้าวอะค่ะทำยังไงนะคะต้องทำยังไงก่อนไหม ทำยังไงนะ แบบนี้
ถ้าเอาผลไม้ คือแบบนี้ทุกครั้งเลย
อืม อืม แล้วถ้าไม่เอาทำยังไง อืม
แค่นี้แหละ
แล้วหนูนอนไหมคะ
ไม่นอน
อืมแล้วเพื่อนเพื่อนนอนไหมคะ
เพื่อนนอนเพื่อนนอนอีกหนึ่งอัน
อ่าไปไปโรงเรียน อนุบาลญี่ปุ่นมาอ่าไหนพูดญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยค่ะ
แต่ก็ไม่รู้
อ่ะพูดให้ฟังนิดนึง
โอเค
จำอะไรมาได้บ้างคะ
เออ ชิโกกิ
อ่าอ่าพอเอาเลิกเรียนแล้วกันเลิกเรียนละ ได้ทำอะไรบ้างคะ
เลิกเรียนแล้ว ก็มาม่าพาไป พาไป กลับบ้านเลี้ยงไก่ วันเลี้ยงปลาเลี้ยงปลานี่
อืม อ่าอ่าไหนหนูคุยกับเพื่อนเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะไหนลองพูดให้ฟังหน่อยค่ะเช่นอะไรบ้าง
ชื่อฮาจัง เพื่อนอีกคนหนึ่ง ไม่รู้
อืม
ที่เหมือนกันอ่ะ
อ่ะไหนพูดภาษาญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยค่ะ
โอไฮโอ โอไฮโอ แค่นี้พูดกับเพื่อนแค่นี้
แค่นี้
ใช่
อืม
หนูจะไม่ได้เยอะๆอ่ะ
อ่ะอ่ะอีอุเอโอเป็นไงได้บ้างคะพูดได้
อา เดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังก่อน อา อี อู เอ โอ คาคิคุเคโคซาชิซุเซโซ ทาจิ ชาจิตุเตโต นา นานินุเนโน ฮา ฮาช ฮาฮา ฮิฟุเฮโฮ มา มามิมุเมโม ยายูโย ลา ลาลีลูเลโล วะโวอืม พี่มาจำได้แล้วดิ
เก่งมากค่ะอันไหนนับเลขให้ฟังหน่อยค่ะ
いちにさんよんごろくななはちきゅうじゅうじゅういちじゅうにじゅうさんじゅうよんじゅうごじゅうろくじゅうななじゅうはちじゅうきゅう
อืม
にじゅうにじゅういちにじゅうににじゅうさんにじゅうよんにじゅうごにじゅうろくにじゅうななにじゅうはちにじゅうきゅう
โอเคเก่งมากค่ะ
さんじゅうさんじゅういちさんじゅうにさんじゅうさんさんじゅうよんさんじゅうごさんじゅうろくさんじゅうななさんじゅうはちさんじゅうきゅうよんじゅう
เก่งมากค่ะ โอ้โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
よんじゅう
เก่งมาก หนูแล้วชอบไหมคะโรงเรียนญี่ปุ่น
ชอบค่ะแต่มันก็ไม่สวยแต่มันก็สวยนิดหน่อย
อืมระหว่างโรงเรียนไทยกับโรงเรียนญี่ปุ่นหนูชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
มาก ภาษาไทย น่าสงสารคุกกี้
โอเค น้องหิมะก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง โอเค
บ๊ายบาย
อ่าไหนขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นคะ
อาริกาโตโกไซมัส
อ่ะไซโยนาระ
さよなら。